ครับกลับมาช่วงสองรายการบอกเล่าเก้าสิบจากสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับในตอนที่สองเรามาคุยผลโพลนะครับซึ่งสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยได้ทำโพลอีกแล้วท่าน
ครับเรื่องเรื่องดีๆเรื่องดีๆที่ที่มาทำโพลให้ประชาชนได้ทราบเรื่องที่อยู่ในกระแสสังคม
ใช่ผลโพลเที่ยวนี้ก็คือด้านความคิดเห็นต่อนโยบายกัญชงกัญชากระท่อมกรณีศึกษาประชาชนทั่วไปที่อาศัยอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
ของการ เอ่อ
ตอนนี้เราอยู่ในสายกับท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิพัฒน์นนทนาธรนายกสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยนะครับสวัสดีครับอาจารย์
เอ่อ ด ซึ่งซึ่ง
สวัสดีครับ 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 ท่านผู้ชมนะครับ
ครับก็คงต้องเรียนถามท่านว่าทำไมท่านถึงเที่ยวนี้มาทำโพลเรื่องนี้ครับท่านครับ
จริงๆเรื่องของกัญชากัญชงแม้แต่กระท่อมเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่สมาคมนักวิจัยประเทศไทยเนี่ยก็ได้ดำเนินการมานะฮะตั้งแต่การปลดล็อกต่างๆนะครับนะฮะแล้วเราก็รู้ว่ามันมีแนวโน้มต่างๆเนี่ยเพราะว่าเราได้เคยจัดหลักสูตร
ครับ
Cannabis Business Management หรือ ซี บี เอ็ม รุ่นที่หนึ่งเนี่ยนะครับที่เราได้พานักศึกษาเนี่ยไปดูงานที่ต่างประเทศคือที่อเมริกา
ครับ
นะครับแล้วก็ได้เห็นความก้าวหน้าต่างๆนะครับในอุตสาหกรรมเนี่ยซึ่งมันใหญ่โตมากเลยนะครับที่จะสามารถที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจประเทศได้นะครับแต่เราก็มองว่าแนวทางตรงนั้นอ่ะมันไปไกลแล้วแล้วประเทศไทยก็น่าจะเดินไปทางนั้นนะครับเราก็ได้เฝ้าติดตามอยู่ห่างๆนะครับว่าเรื่องของ
ครับ
legalize หรือการทำให้มันถูกกฎหมายเนี่ยนะครับในเมืองไทยเนี่ยจะไปอย่างไรในอัตรารวดเร็วแค่ไหนนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ มันก็มีมาตามลำดับนะครับตั้งแต่วันที่เราไป เรียกร้องให้มีการ นิรโทษกรรมตั้งแต่สมัยสนชนะครับจนกระทั่งรัฐบาลตั้งขึ้นมาแล้วก็มีการประกาศมาเป็นระยะระยะนะครับถึงตอนนี้เนี่ยมันก็เข้าโค้งเรียกว่าโค้งสำคัญแล้วนะครับก็เลยมีการทำโพลตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะดูว่าประชาชนเนี่ยนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับนโยบายเรื่องนี้นะครับ
ครับ จากกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดกี่กี่กลุ่มตัวอย่างครับท่านครับ
กลุ่มตัวอย่างมีทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ คนนะครับ
อืมแล้วผลโพลออกมาเป็นยังไงบ้างครับเป็นที่ ที่ประจักษ์ยังไงบ้างครับพอจะบอกให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับทราบครับ
ครับผลโพลก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีความพึงพอใจนะครับมีความเห็นด้วยกับรัฐบาลนะฮะในระดับมากนะครับทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายกัญชากัญชงนโยบายกระท่อม
ครับ
นะครับแล้วก็ความเห็นในเรื่องของว่าไอ้ตัวกัญชากัญชงเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อสุขภาพและเศรษฐกิจของประเทศนะครับนะฮะแล้วก็ตอนนี้เราสามารถเข้าถึงกัญชาทางการแพทย์ได้สะดวกมากขึ้นมากมากกว่าอดีตซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะว่ามันมีคือ กัญชาต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายนะครับอันหนึ่งก็รัฐบาลเนี่ยควรเปิดเสรีกัญชาให้มากขึ้นเพื่อเก็บภาษีได้อย่างเต็มที่อันนี้ก็มีความเห็นในทางเดียวกันคือมากนะครับตัวที่สำคัญก็คือตัวผู้ป่วยสามารถปลูกกัญชารักษาตัวเองได้โดยไม่ขออนุญาตนะครับอันนี้ก็คือโมเดลหกต้นนั่นเองนะครับซึ่งโมเดลหกต้นเนี่ยเป็นการปลูกเพื่อรักษาตัวเองคนเป็นมะเร็งอะไรต่างๆแบบนี้นะครับปลูกหกต้นมาพอมันออกผลผลิตออกดอกเอามาทำสกัดน้ำมันด้วยตัวเองนะครับ
ครับ ครับ
ความสกัดน้ำมันด้วยเองก็หยดไปเรื่อยๆแล้วก็ปลูกใหม่นะครับน้ำน้ำมันมันจะหมดแล้วก็ไอ้ที่ปลูกใหม่ก็จะจะจะใช้ได้ต่ออะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นการรักษาตัวเองตรงนั้นได้นะครับแล้วก็ความเห็นที่บอกว่ารัฐบาลควรเปิดให้มีกัญชาแบบสันทนาการโดยการจำกัดโซนนิ่งอันนี้ก็เห็นด้วยมากนะครับ
ครับ
ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมกัญชาเนี่ยนะครับประเทศไทยยังเดินผิดนิดนึงนะครับคือเราเอาตัวดอกเนี่ยนะฮะมาสกัดเป็นน้ำมัน ซึ่งจริงแล้วเนี่ยดอกเนี่ยมีมีมูลค่ามากที่สุดนะครับเขาจะไม่ไปสกัดน้ำมันกันก็จะใช้ตัวใบใต้ดอกใบช่อดอกไปสกัดน้ำมันแต่ตัวดอกเนี่ยเขาเขาจะขายเป็นกรัมเพื่อไปสูบการสูบนี่ก็มีทั้งสันทนาการและทั้งการแพทย์ด้วย
ครับ
นะครับนะเพราะนั้นตลาดที่ใหญ่เนี่ยจะเป็นตลาดสันทนาการแต่การแพทย์นี่รองลงมาแต่ก็สำคัญสำคัญทั้งคู่นะครับแต่สันทนาการเนี่ยมันก็จะไปช่วยในเรื่องของลดยาเสพติดประเภทอื่นด้วยนะครับแต่ว่าก็ควรจะมีโซนนิ่งและเสียภาษีและอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นเรื่องของความเห็นที่บอกว่าประเทศไทยสามารถเป็นแหล่งกันแหล่งผลิตกัญชาโลกได้คือเรียกว่าเป็น cannabis hub ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็มีความเห็นค่อนข้างเยอะเลยฮะ สามจุดเก้าหก เนี่ยนะครับก็เห็นมากเลยนะครับเพราะว่าตัวกัญชาไทยเนี่ยมันดังระดับโลกแล้วเพราะเรามี
ครับ
ที เอช ซี สูงนะครับพวกหางกระรอกทั้งหลายแหละนะครับอันที่เก้าก็คือนะฮะรัฐบาลควรยกเลิกกัญชาออกจากยาเสพติดที่ระดับกระท่อมอันนี้ก็เห็นด้วยกันมากนะครับซึ่งจริงแล้วตามประมวลพรบยาเสพติดตัวใหม่เนี่ยก็ไม่ได้ระบุนะคำว่ากัญชาในยาเสพติดประเภทห้าอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันเนี่ยว่าประกาศของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะซึ่งจะมีการประชุมคณะกรรมการปปสเนี่ยนะฮะว่าจะจะทำยังไงต่อนะครับจริงๆแล้วมันก็เอาออกไปเลยแล้วก็ใส่เฉพาะตัวสารอย่างเดียวว่า
ครับ
ที เอช ซี ไม่เกิน ศูนย์จุดสอง อะไรเงี้ยนะฮะถ้าถ้าเกินจากนั้นก็จะเป็นยาเสพติดก็เหมือนกับประเทศอื่นที่เขาทำกันนะครับแล้วก็อันที่สิบก็คือว่ารัฐบาลควรมีแผนแม่บทในการพัฒนากัญชากัญชงและกระท่อมอันนี้ก็เห็นด้วยกันมากตรงนี้นะครับอย่างประเทศแคนาดาเนี่ยเขาจะมีแผนแม่บทของเรื่องของ hemp เลยนะเพราะว่า hemp เขานี่ก็คือเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมที่ใหญ่มากเขาจะมีแผนแม่บทนะฮะแล้วก็มีแผนพัฒนาที่เป็นระดับประเทศเนี่ยว่าเขาจะปลูกจำนวนกี่เอเคอร์นะกี่เฮกตาร์อะไรต่างๆแล้วก็จะต้องส่งออกไปประเทศไหนบ้างอะไรต่างๆนะจะเป็นแผนแม่บทรัฐบาลเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นที่เราไปสำรวจมาเนี่ยนะครับก็ประชาชนก็จะเห็นด้วยมากทุกตัวนะครับเกี่ยวกับนโยบายการนี้ครับ
ครับ ทีนี้ ครับ เรียนเรียนถามท่านอาจารย์นิดหนึ่งนะในฐานะท่านอาจารย์เป็นนายกสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยเนี่ยจากแบบสอบถามตรงนี้ทั้งหมดผลออกมาเนี่ยไม่ทราบว่าทางสมาคมมีนโยบายที่จะทำรถเนี่ยนำเสนอให้รัฐบาลรับทราบเรื่องพวกนี้ไหมฮะว่าแนวทางในการที่จะสานต่อกัญชงกัญชากระท่อมให้มันถูกต้องตามกฎหมายและประชาชนได้ประโยชน์เนี่ยไม่ทราบว่าทางสมาคมมีนโยบายที่จะทำรถแบบนี้เสนอรัฐบาลไหมครับ
ก็ น่าสนใจนะครับ จริงๆแล้วเราอยากจะทำเป็น white paper ออกไปนะครับออกไปเนี่ยว่าในการระดมความเห็นต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีหลายๆคนพูดกันอยู่
ครับ
แต่ว่าก็ยังไม่มีใครทำเป็น paper ออกมานะครับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามีมีความเป็นไปได้ที่สมาคมนักวิจัยประเทศไทยเนี่ยจะทำเรื่องนี้
ใช่
แล้วก็อาจจะต้องเรียนเชิญผู้ที่อยู่ในวงการให้อะไรมาช่วยกันให้ความเห็นนะฮะช่วยกันวิเคราะห์สังเคราะห์เพื่อที่จะเสนอนโยบายตัวนี้ออกไปนะครับ
ครับ ที่ที่ผมถามเพราะเห็นว่าอาจารย์มีเปิดโครงการให้พวกนักธุรกิจผู้ประกอบการธุรกิจในเรื่องของกัญชงกัญชาเนี่ยเข้ามามีความรู้ ผมคิดว่าสมาคมน่าจะผลักดันเรื่องพวกนี้ไปด้วยครับผม
ครับดีครับ อันนี้รับไว้พิจารณานะครับ ก็คงดำเนินการครับในโอกาสที่เหมาะสมนะครับ
ครับ ครับ
ครับการทำแบบสอบถามครั้งนี้ผมมองว่าค่อนข้างละเอียดมากนะอาจารย์โรจน์
ครับ
ท่านรองศาสตราจารย์ดรพิพัฒน์นะฮะเพราะว่ามีตั้งแต่ระดับที่หนึ่งเนี่ยเน้นไปเพศชายเพศชายหญิงเพศทางเลือกเห็นด้วยกี่เปอร์เซ็นต์ตารางที่สองแบบสำรวจจำแนกอายุมีอายุ สิบแปดถึงหกสิบ ปีขึ้นไปฮะระดับการศึกษาตารางที่สามระดับการศึกษาสูงสุดมีตั้งแต่ประถมถึงปริญญาตรีปริญญาเอกว่านไปฮะตารางที่สี่ตำแหน่งตามอาชีพอาชีพเนี่ยมีอาชีพบริษัทเอกชนนักเรียนนักศึกษาต่างๆซึ่งซึ่งทำไว้รอบคอบมากศาสนาก็ยังมีนะตารางที่ห้าคือด้านศาสนาศาสนาพุทธศาสนาคริสต์อิสลามอื่นมนุษยศาสนาอย่างเงี้ยตารางที่หกยังได้จำแนกบุคคลของผู้สำรวจจำแนกและตามรายได้ส่วนบุคคลต่างๆว่าไม่เกิน
ครับ
ห้าพัน บาทหนึ่งบาทถึงแสนบาทถึง ห้าหมื่น บาทอะไรพวกนี้
ครับ
ครับก็ค่อนข้างละเอียดมากครับตารางที่เจ็ดจำนวนและร้อยละผู้สำรวจตามภูมิภาคครับปริกรุงเทพปริมณฑลตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกมีหมดนะอยู่ในตารางแบบสำรวจนี้ตารางที่แปดที่พักอาศัยอย่างที่พักพื้นที่พักอาศัยกรุงเทพปริมณฑลนนทบุรีปทุมธานีสมุทรสาครสมุทรปราการนครปฐมสมุทรสาครอย่างนี้ฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งก็รวมแล้วหนึ่งร้อย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ
ตัวอย่างครับ
ก็ต้องเรียนถามท่านอาจารย์เป็นคำถามสุดท้ายนะครับ ท่านอาจารย์ครับมีอะไรที่จะเสนอแนะให้กับทางกระทรวงหรือทางรัฐบาลนำไปนำนำเรื่องโพลตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ได้ในอนาคตนะครับ
คือในเรื่องนี้นะครับตัวสิ่งที่รัฐบาลควรจะทำเนี่ยนะครับก็ก็ให้มันดูจากการการขยายตัวดูจากการเติบโตของอุตสาหกรรมพวกนี้ในต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะเสนอให้รัฐบาลทำก็คือหนึ่งเนี่ยนะครับเปิดเสรีกัญชานะแต่เสรีไม่ได้หมายว่าอยากปลูกก็ปลูกนะฮะต้องมีการขออนุญาตเหมือนเดิมแต่ว่าให้มันลดขั้นตอนลงไปนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อันที่สองคือว่าเปิดทางด้าน สันทนาการโดยทำเป็นโซนนิ่งนะครับแล้วก็กำหนดอายุอะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้มันก็จะได้ภาษีเยอะเลยนะครับแล้วก็ควรจะมีกฎหมายเฉพาะของมันในการดูแลพวกนี้นะครับอาจจะเป็นพระราชบัญญัติเกี่ยวกับทางด้านกัญชากัญชงอะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับแล้วก็อันที่สามก็คือว่าจะต้องให้การศึกษากับประชาชนเยอะๆนะฮะในในเรื่องการที่ใช้ให้มันถูกต้องแล้วก็ให้เป็นประโยชน์ต่างๆนะครับนะฮะ
ครับ ครับ ก็ต้อง
อ่าขอบคุณอาจารย์
ก็ต้องขอขอบคุณในโพลนี้ด้วยนะครับ
ท่าน
แล้วก็ทางสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยต้องขอขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดรพิพัฒน์นะครับ นายกสมาคมนะครับ นักวิจัยประเทศไทยที่ท่านให้เกียรติกับรายการ แล้วก็บอกผลโพล
ครับ
กับสมาคมเป็นเจ้าแรกเลยนะฮะท่านอาจารย์
<laughs>
ครับ
ครับงั้นก็
นะครับ
เรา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 เคยจัดเอ่อ conference นะครับเป็นการประชุมนานาชาติทางด้านกัญกัญชาเนี่ยนะครับ
ครับ
ในครั้งครั้งเป็นครั้งเป็นครั้งแรกเลยในประเทศไทยนะครับเมื่อปีที่แล้วจัดจัดครั้งที่หนึ่งเรียกว่า
อืม
CASIC นะฮะคือ Cannabis Science and Social Sustainability International Conference
ครับ
นะครับสองศูนย์สองหนึ่งนะครับแล้วก็ปีนี้ก็จัดเป็นครั้งที่สองนะครับเป็น
ครับ
CASIC สองศูนย์สองสองนะครับอาจจะในเดือนประมาณเดือนมีนานะครับก็เป็นการจัดที่มีการประชุมทางวิชาการกันนะฮะที่มีผลงานวิจัยด้านกัญชากัญชากัญชงนะเกี่ยวกับแล้วก็เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนต่างๆกันนะครับ
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นในการจัดปีที่สองคือปีนี้นะครับของตัวรองสองเนี่ยนะครับก็ เรียนเชิญนะนักวิจัยนะครับที่จะหาที่ตีพิมพ์ต่างๆหรือที่มา conference กันในด้านนี้นะครับนะคือเรารับได้หมดเลยทั้งด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านสังคมศาสตร์นะฮะมันมันมันกว้างมากเรื่องของกัญชาเนี่ยการติดตายเนี่ยมันได้ทุกอย่างนะครับก็ให้ติดตามข่าวสารทางด้านสมาคมนักวิจัยนะครับเพื่อส่ง
ครับ
paper มาร่วมกันนะครับ
ครับครับต้องขอขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับขอบคุณนะครับอาจารย์
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ทีนี้
สวัสดีครับ
เรามาดูโพลโพลนะฮะโพลตารางที่เก้านะครับเดี๋ยวขึ้นหน้าจอขึ้นหน่อยครับโพลตารางที่เก้านะความคิดเห็นต่อนโยบายกัญชงกัญชากระท่อมนะครับอาจารย์จะมีทำไว้ห้าระดับน้อยสุดน้อยที่สุดน้อยปานกลางมากมากที่สุด
ครับ ครับ
ครับ
ก็ระดับความเห็นตามหลักของนักวิจัยโดยตรงเลยนะครับในแต่ละด้าน
อันที่หนึ่งครับ ครับ หนึ่ง ครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยครับก็อย่างที่ท่านอาจารย์พิพัฒน์ได้พูดไปนะครับก็เราจะเห็นว่าในตัวเลขที่มากที่สุดก็คือในเรื่องของการรัฐบาลควรยกเลิกในเรื่องของกัญชาออกจากยาเสพติดซึ่งใบกระท่อม
ครับ ครับที่ที่ที่ท่านทำมาก็ขอ
ที่ที่ยังเป็นข่าวกันอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งตัวท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็บอกว่าถ้าอยู่ที่รองนายกเป็นผู้ดูอีกทีหนึ่งในข้อที่เก้าที่รัฐบาลเนี่ยนะครับก็คงต้องมานั่งรอกันว่าตรงนี้ดำเนินการเป็นยังไง
ใช่ครับ ครับตามตารางที่ขึ้นหน้าจอนะท่านก็ดูได้นะท่านพอใจกับนโยบายกัญชงกัญชาของรัฐบาลมากที่สุดคือ
นะครับ
สามจุดเจ็ดเก้า นะครับข้อที่สองท่านพอใจกับนโยบายกระท่อมของรัฐบาลก็ สามจุดเก้าห้า เห็นด้วยนะครับกัญชงกัญชามีประโยชน์ต่อสุขภาพและเศรษฐกิจของประเทศไทยก็เห็นด้วย สามจุดแปดเก้า นะครับรัฐบาลควรเปิดเสรีกัญชาให้มากเพื่อเก็บภาษีได้อย่างเต็มที่ก็อยู่ที่ สามจุดสี่หก ครับ
ครับ
ปัจจุบันประชาชนสามารถเข้าถึงกัญชาทางการแพทย์ได้อย่างสะดวก สามจุดเจ็ดหก ครับ
ครับ
รัฐบาลควรเปิดให้มีกัญชาแบบสันทนาการโดยการกำจัดโซนนิ่งเห็นด้วยสามสิบเอ่อเห็นด้วย สามจุดเจ็ดเก้า นะครับ
ครับ
ผู้ป่วยสามารถปลูกกัญชารักษาตนเองได้โดยไม่ต้องขออนุญาตเห็นด้วย สามจุดแปดห้า ครับ
ครับ
ประเทศไทยสามารถเป็นแหล่งผลิตกัญชาโลกได้เห็นด้วย สามจุดเก้าหก ครับรัฐบาลควรเลิกกัญชาออกจากยาเสพติดเช่นเดียวกับกระท่อมเห็นด้วย สี่จุดศูนย์หนึ่ง ครับ
และข้อสุดท้ายรัฐบาลควรมีแผนแม่บทในการพัฒนากัญชงและกันและกระท่อมนะครับทุกคนบอกเห็นด้วยใน
ครับ สี่จุดหนึ่ง
ในค่าเฉลี่ยที่ สี่จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับก็
สี่ ครับ มากครับ
หวังว่าโพลอันนี้นะครับรัฐบาลเองหรือทางกระทรวงสาธารณสุขก็หยิบไปพิจารณา
หรือไปพิจารณาก็ก็เกือบสี่เลยฮะระดับสี่เกือบสี่หมดเลยฮะใกล้ใกล้เคียงสี่ฮะ
นะครับ ใช่ก็ใกล้เคียงหมดนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าการเก็บข้อมูลนะครับคือเก็บข้อมูลในทั้งกรุงเทพนะครับและปริมณฑลนะครับซึ่งในเขตปริมณฑลก็จะมีทั้งจังหวัดสมุทรปราปทุมธานีสมุทรปราการนนทบุรีและสมุทรสาครและนครปฐมนะครับก็เดี๋ยวในช่วงที่สามนะครับเราก็จะมาคุยในประเด็นเรื่องเพิ่มเติมอาเชิญครับเชิญ
ครับ ตรงตรงนี้ขอขอ ขอขอขออีกสักหนึ่งนาทีอาจารย์โรจน์ กล่าวถึงสมาคมนักวิจัยนิดหนึ่งนะฮะ
อาเชิญครับ
ตัวผมก็เป็นเลขาธิการสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยท่านและเป็นกรรมการท่านอาจารย์โรจน์ก็เป็นกรรมการอยู่
ครับครับ
ครับอยู่ด้วยกันนะฉะนั้นเรื่องนี้เราถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในสังคมนะที่โดยท่านนายนายกสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยคือท่านรองศาสตราจารย์ดรพิพัฒน์นนทธรนะท่านก็ลุยเรื่องนี้มาตลอดนะอาจารย์โรจน์นะพวกเราก็ลุยกันมาตั้งแต่
ครับ ใช่
สองสาม ปีแล้ว
ครับ
มันก็ต้องขับเคลื่อนออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรมนามธรรมถือว่า
ก็ก็อย่างเมื่อกี้ได้ได้คุยท่านนายกสมาคมบอกว่าเอ่อว่าเราต้องทำไอ้สมุดปกขาวนำเสนอทาง
ให้ให้ให้ไปถึง
ทางรัฐบาลใช่
รัฐบาลไปเลยเนาะนำพิจารณาเมื่อเราทำโพลให้เหนื่อยขนาดนี้ทำก็ทำฟรีเนาะ
ใช่ และอีกอย่างเรื่องของงานวิจัยเราก็มีทางสมาคมนักวิจัยประเทศไทยก็มีประสบการณ์เรื่องนี้พอสมควร
อ่า โอ้เยอะฮะเยอะ
ก็ไม่ได้น้อยหน้ากับสมาคมใครอื่น
โอ้เยอะที่สุดนะผมว่าสมาคมนักวิจัยในเรื่องกัญชาเนี่ยเยอะที่สุด
นะครับ ครับผม ซึ่งซึ่งในตรงนี้เราต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์เลยว่าทางสมาคมนักวิจัยประเทศไทยเราก็มีทำวารสารตีพิมพ์เรื่องกัญชาอย่างเดียวเลย
ครับ
นะฮะอันนี้ก็สามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ของสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทย
ฮะ ครับ
นะครับก็เดี๋ยวในช่วงสุดท้ายของรายการเรามาติดตามในประเด็นเรื่องความคืบหน้าการร้องเรียนของสองเฒ่าถูกรัฐฟ้องยึดที่ดินที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
เป็นซีรีส์นะเป็นซีรีส์ต้องติดตามตรงนี้ความเป็นธรรมมันต้องเกิดนะฮะ
นะครับอันนี้เป็นภาคที่สาม เป็นภาคที่สามที่เราต้องติดตามนะครับพักเบรกสักครู่แล้วมาพบช่วงสุดท้ายของรายการบอกเล่าเก้าสิบจากสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยครับ
ครับ ครับ